สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาสวนเอเขืองค่ะพี่น้อง
มาเบิ่งโลดอยู่สวนนี่
มาเที่ยว เออเบิ่นมาเที่ยว มาเบิ่งมาชมสวน
มาเบิ่งโลดเจ้าของนี้5 อาทิตย์นี่5 อาทิตย์แล้วจ้า5
ชมสวน
อาทิตย์กลับมาก็มีของกินอยู่ด้วยค่ะ ก็ได้ไปหาเงินไป
เพิ่นไปเที่ยวเพิ่นไปเที่ยวเพิ่นป้าสวนถิ่มไว้
ไปสวนไว้กลับมาก็ได้กินอยู่เด้นิดๆหน่อยๆเด้อค่ะ
ได้กินกันเนาะ คนปลูกก็ได้กินแล้วเนาะ เอาวิ่งกันหน่อย เซฮาย
สวัสดีจ้า มาถึงแล้ววันนี้ค่ะ วันนี้ก็บุกสวนเลยค่ะ
ไปเที่ยว ขยัน
ไปเที่ยว5 อาทิตย์จ้า
ขยัน
ไปเที่ยว5 อาทิตย์
สลัด
ดอกอีตูหุ่นดอกไผ่ตู
พี่น้อง สลัดบ้านเฮา งามหายก็ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังจักอย่าง
บ่ได้หดน้ำเทวดา
ฮู้จักเพิ่นดี
เทวดา
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยัง
นี่5 อาทิตย์เทวดาเหี่ยวใส่เด้อจ้า
ป๊าดโธ่
นี่แหละโครงการพ่อหลวงเราพอเพียงจ้า
งามบ่มีหม่องติบ่มีแมงอีหลีเด้คือจังเพิ่นฉีดยานี่ล่ะแฮงบ่แม่น
ฉีดจังไดคนบ่อยู่ผู้ใดสิมาไก่อยู่เนี่ย
ยังว่านี่แหล้วคือคนฉีดยาอีหลีเนาะยายเนาะแม่นบ่บ่มีแมงจ๋อแหม
คนก็ไปสวิตเซอร์แลนด์ไปเยอรมันไปที่ไรคนคนเขาก็มา
เพิ่นไปเที่ยวป่าสวนถิ่มไว้แล้วเบิ่งหญ้าเพิ่นเพิ่นลกหญ้าออก
มาฮอดกะ
ต้นตังโอพี่น้องต้นตังโอบ้านเฮาเนี่ยต้นตังโอ
เขาโลด
อันนี้
พุ่นไปเบิ่งไปบอกเพิ่นแน่ว่าผักกาด
มันแก่
เฮ็ดนั่นสิได้ลกถิ่มเบิดบ่ได้เอาดอกไว้ดอกมื้ออื่นเราก็เอาถิ่มมาแล้วไปบ้านตะโอ้โหว่าแม่อันนี้ไปตั้งโอตัวพุ่นมันจะงามเลยเนี่ย
นี่ละ
พุ่นย่างไปต้นเนี่ยไปบอกเพิ่นเสาเก่านั่นน่ะ
เจ้าบ่เก่าบ้านเฮาบ่มีเด้แม่นบ่
บ่บ้านเฮาบ่มีนี่บอกเพิ่นแน่นี่ผัก
ดอกผักแป้นอันนี้คนบ่อยู่เพิ่นก็ยาวก็ใหญ่
เนี่ย
เบิ่งในต้นชีๆนี่
นี่ผักติ๋ว
เนี่ยบ้านเฮาเป็นหมากอีหยังก่อน
บอกให้บ้านเพิ่นแน่นี่บ้านเฮาแน่นี่ใต้งามๆนี่ผักติ๋วเด้อนี่จ้า
ผักติ๋วปะนะผักติ๋วฝรั่ง
ผักติ๋วเมืองนอกพี่ตั้งโอท้ายทั้งพี่ก็สิงามอยู่ดอกนี่หาอาทิตย์จ้าบอกให้น้องสาวมาเก็บเขาบ่มาเก็บพุ่นน่ะเห็นบ่ขึ้นท่วมหัวสิลกที่มื้ออื่น
บ่บังอาจเพิ่นบ่อยู่ก็บ่กล้าคันที่ถือโอกาสฉวยโอกาสนะมาเอาแต่ว่าอันนี้บ่กล้าก็จังซี่ล่ะเพิ่นมาแล้วก็มาเร็วก็อีหยังอะโลด
เห็นบ่ไผตู้น่ะเนี่ยไผตู้ผักหนอกใส่เพิ่นเบิ่งแน่ผักหนอกเห็นบ่
ผักตังโอ
เต็มกระถางอยู่นี่
ผักตังโอบ้านเฮาก็มีเห็นบ่ใหญ่
ฮะ
ผักตังโอบ้านเฮาก็มีเห็นบ่
นี่ผักตังโอนี่
บ้านเฮาแหมบ้านเฮาก็มีแม่นบ่
บ้านเฮามีอยู่แต่ว่ามันบ่งาม
อ๋อ
คือเมืองนอก
เบิ่งแน่พี่น้องต้นผักตังโอเพิ่นว่านถิ่มท่านว่านป่า
คือเมืองนอกเลย นอกงามกว่า
บ้านถิ่มถ้าบ้านปลาแล้วกลับมาก็ได้กินมันได้เพิ่น
ผักขาดผักตั้งผักสลัดคือกัน
อันนี้ไหม ผักกาดหินแม่นแล้วเบิ่ง
บอกยายเรียนมาเก็บผักกาดหินเสียดายอยู่
ผักกาดหินเพิ่นบ้านไว้
มื้ออื่นก็เอาทิมเลยเนี่ย
มื้ออื่นก็เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก เสียดายก็บ่กล้ามาแล้วเนาะเพิ่นบ่อยู่ โอ้ยว่าไงผักตังโอได้หลายเด้อเอ้ยนี่
เอาไปให้กินกินอยู่ดอกจังหน่อย
เก็บไปฝากสาวคิมโลด
บ่เอาไปฝากคน เพราะว่าเราไปบริจาคมันอยากกิน
เพิ่นถามตาหาก่อนนี่ติ ก็เรื่องบักขี้เครือบักขี้เครือฝนตกห่ำ หาก่อน
บ่แม่นบักเอิ้นเครือบักเขือเครือหันแซ่บได้หันปิดใส่ปากเนาะคุณนาย
กินอยู่บ่เซาจ้ายังอยู่เฮียน ฝนตกห่ำเสียดาย
เอาข้าวเหนียวไว้กินข้าวเหนียว
เพี้ยผักอีตู่ เสร็จนางมื้อนี้ ซื้อเอาดอกบ่ได้ขอ
ก็ได้บักอื้อก็ได้
อ่อนซ้อนเนาะ
ยินบ่บักอื้อกองเชิงก้นน่ะอีกก็มันเห็นบ่เท่าพี่
เห็นอยู่
ทางขยะไปยังมากอง ฟักทองอันนี้มันเลยจ้า
สุอย่าง อันนั้นเขาเอิ้นอันบ้านเขาเอิ้นเอาเขาเอิ้นซูซี่นี่คือกันบ่
สุกินี่
ซูชินี่คือกัน
บักบวบฝรั่ง
นกหัวฝรั่ง
บ้านเฮาเอิ้นบักบวบฝรั่งสุกินี่ทางเหนือเขาเอิ้นบักสุกินี่ทางเหนือมีทางเชียงใหม่เชียงรายมีจ้าปลูกไง
โอ้ยบ้านนอกเด้ นาง บ้านนอกเขากรุง โอ้ยเจ้ากวนผักแปดออกบ่เลยต้น นี่ไหม
ตัดออกมันปรุงไหม
เพียมาอื้อมัน ฟักทอง พันธุ์นี้แซ่บ การันตีเลยค่ะ เพราะว่ากินประจำ <laughs> กินประจำเลย
ขายปีได้กิโลละ3 บาทคือเก่าพี่น้องเลย10 ปีอยู่นี่ก็3 บาทคือเก่า
ซื้อตังขอขายตังแจก ได้บุญได้หลายใหญ่
ได้บุญจังได้
โอ้ย ไปมามีเมื่อยกับบ่เศร้ามันเด้อ
มาจากผู้ใดมืดนี่ มาจากฮักบวกผู้ใด อิหยังก่อน เนี่ยให้ระแบก
ไฮเดนแบก
ให้เดินแบกว่ามันห้าคนบวกให้
ไฮเดนแบกว่ามันอยู่สวัสดว่านบ่
เอออยู่สวัสดิ์ว่านพุ่นล่ะ
สวัสดว่าน
สวัสดิ์ว่านเมื่อว่านก็อยู่สวัสดิ์ว่าน
เพิ่นอยู่เนาะปีกายเพิ่นปลูกบักทั่วข้างพี่น้องเอ้ย งาม ปีนี้เพิ่นไปหาเงินเพิ่นบ่สนใจสวนจังซี่ล่ะหกอือคืออยู่
อีนี่ไม่ปลูก โคนข้างเฮือนบักฮุงพันใหญ่เด้
เห็นอยู่เห็นอยู่
บักฮุงไปใส่บักฮุงบักฮุงฉันต้นใหญ่เด้ค่ะ
มันซ้อมผักตังโอโอ้ยมึงเนี่ย ต้นไหม
นี่เบิดอยู่นี่ผักปอกผักปังพี่น้องเอ้ย
บ่อึดแนวกิน
กลับมาก็ได้กินเหมือนเดิม
ซูซี่นี่ไหม
บอกน้องสาวมาเอาไปเอาไปเอามาเอาคนโบมากล้ามาเอา มันก็แก่ทิ้งหมด
พญาหอดเราก็ว่าเราบ่กล้าคือกันล่ะเพิ่นบ่นั่นเพราะว่า พี่น้องอันกับพ่อแม่เราบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าเพื่อนบ้าน เขาเจ้ามองนะ
มันบ่มองตายไม่อยากอยู่นี่เพิ่งเคยมองเขาดอก มันย่านกับตัวคนเลยพี่น้อง อนุญาตให้อยู่ มีใครมองดอก
รู้จักอยู่รู้จักอยู่
ของกินฝรั่งมันบ่กินอยู่แล้ว
อยากอายอยากอาย อยากอายอยากอาย โอเคนะคะ พามาเบิงสวนเอื่อย ขยัน สาวอันนี้
นี่แหละสาวนครพนมนี่
อยู่นครพนมจ้ะ
60แล้วนะจ๊ะ60น้ำเจียวบ่
อ้าปากไหมล่ะอุ้ย
อาปาก60ยังแจ๋วเหรอ
อุ้ยคนไหมเนาะ ผู้หนึ่งเสียงไวอยู่ผู้หนึ่งมาบอกแล้ว เมื่อนั้นอายุ60ยังปึ้งปึ้งอยู่ สวยเด้เนี่ย โอเคค่ะ มาเบิงสลัดอีกรอบนึง
พี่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 มาผีได้มาผีมาผีมาตะบกหุ้งได้เครื่องผี
ป้าเผา โอ้ยนั่งอ่อนซ่อนสลัด
มาเด้อมาเด้อ
โอเคค่ะ
มาดูสิ
ขอจบวิดีโอนี้ไว้แค่นี้นะคะ เบิ่งสลัดนี่ค่ะพี่น้อง